ปรากฏการณ์บลูมูนหรือดวงจันทร์จะเต็มดวงรอบที่ 2 ในเดือนเดียวกัน ซึ่งโดยปกติแล้วปรากฏการณ์ดวงจันทร์เต็มดวงหรือฟูลมูนจะเกิดขึ้นเพียงเดือนละครั้งเท่านั้นค่ะ หากเดือนไหนที่มีดวงจันทร์เต็มดวง2ครั้ง จะเรียกดวงจันทร์เต็มดวงในครั้งที่2ว่าบลูมูนซึ่งในภาษาอังกฤษมีสำนวนว่า once in a blue moon หมายถึงนานๆจะเห็นสักครั้ง หรือเปรียบได้กับคำว่า rarely ในภาษาอังกฤษสำหรับบลูมูนแท้จริงมีความหมายหลายอย่าง และมีที่มาค่อนข้างซับซ้อน โดยตามพจนานุกรม Merriam-Webster ให้คำอธิบายศัพท์คำว่าบลูมูนไว้2อย่าง นิยามแรกหมายถึงระยะเวลานาน มักพบในสำนวน Once in a blue moon ถูกนำมาใช้เมื่อกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยาก นานๆจึงจะเกิดขึ้น หรือแทบไม่มีโอกาสเกิดขึ้น นิยามที่2อธิบายว่า คือจันทร์เพ็ญครั้งที่2ของเดือนสันนิษฐานว่าความหมายแรกอาจจะมาจากปรากฏการณ์ที่เราสามารถเห็นดวงจันทร์เปลี่ยนเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินได้จริงๆค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่เถ้าธุลีจากภูเขาไฟ หรือไฟป่าลอยขึ้นไปปกคลุมในชั้นบรรยากาศของโลก แสงจันทร์ต้องเดินทางผ่านเถ้าธุลีเหล่านี้ทำให้เปลี่ยนสีไปตามปกติ อย่างที่เคยพบเห็นเมื่อคราวที่ภูเขาไฟกรากะตัวในอินโดนีเซีย ได้ปะทุอย่างรุนแรงเมื่อพ.ศ. 2426 ซึ่งนอกจากทำให้ดวงจันทร์เป็นสีน้ำเงินแล้ว ยังทำให้ท้องฟ้าเวลากลางวันเปลี่ยนเป็นสีเขียวอีกด้วยค่ะ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เมื่อครั้งที่มีไฟป่าครั้งใหญ่ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกาเหนือเมื่อพ.ศ. 2494 สำหรับความหมายที่2ของบลูมูนซึ่งเกี่ยวข้องกับปฏิทินและการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์ซึ่งชื่อเรียกจันทร์เพ็ญในแต่ละเดือนของภาคตะวันตกอาจพอจะเทียบได้กับของไทยซึ่งมีชื่อเรียกจันทร์เพ็ญตามกลุ่มดาวนักษัตริย์ที่ดวงจันทร์สถิตอยู่ในวันเพ็ญแต่ละเดือนตามแบบฮินดูค่ะเช่นวันเพ็ญเดือน 6 เรียกว่าวิสาขบูรณะซึ่งมาจากดาววิสาขะหรือวิสาขากับบูรณะมีที่มาหมายถึงวันเพ็ญสำหรับปรากฏการณ์บลูมูนเกิดขึ้นเมื่อใน1ปีมี 12 เดือน และบางเดือนมี 30 วัน บางเดือนก็มี 31 วันค่ะ แต่ว่ารอบของดวงจันทร์มีเพียง 29.53059 วันต่อเดือน และใน1ศตวรรษจะมีทั้งหมด 1,200 เดือนค่ะ โดยจะเกิดดวงจันทร์เต็มดวงได้ถึง 1,236.83 ครั้ง แต่จะเป็นบลูมูนแค่ 36.83 ครั้ง เฉลี่ยแล้วประมาณ 2.72 ปีต่อครั้ง หรือประมาณ 3% ของฟูลมูนจะเป็นบลูมูนค่ะ แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือจะมีการเกิดบลูมูนปีละ2ครั้งในทุกๆ 19 ปี ซึ่งปีล่าสุดที่เกิดบลูมูน2ครั้งซ้อนภายใน 1 ปี หรือ double blue moon ก็คือปีพ.ศ. 2542 และจะเกิดขึ้นครั้งถัดไปคือปีพ.ศ.
2561 สำหรับค่ำคืนในวันนี้ หากท้องฟ้าเป็นใจ คนไทยจะเห็นดวงจันทร์เต็มดวงเป็นรอบที่ 2 ในเดือนเดียวกัน ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เวลาประมาณ 18:18 น.นะคะ โดยดวงจันทร์จะเต็มดวงอย่างสมบูรณ์เวลาประมาณ 20:57 น.และตกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ในเช้าของวันเสาร์ที่ 1 กันยายน เวลาประมาณ 5:37 น.ตามเวลาประเทศไทยค่ะ ซึ่งเราจะมองเห็นดวงจันทร์สว่างเต็มดวงเหมือนเช่นเคย แต่ก็คงไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินตามที่ตั้งชื่อไว้ ส่วนปรากฏการณ์บลูมูนที่คนไทยจะเห็นในครั้งต่อไป จะเกิดขึ้นอีก 3 ปีข้างหน้า ในวันที่ 2 กรกฎาคม 2558 ค่ะ
Blue moon, you knew just what I was there for.